ใครว่างงานตกงานเช็คด่วน ได้สิทธิ์รับเงินสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท รีบลงทะเบียนก่อนหมดสิทธิ์สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากทางรัฐมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟัง คลิปนี้เป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ว่างงานหรือตกงานในช่วงนี้นะคะ มีสิทธิ์รับเงินสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จะมีวิธีการลงทะเบียนอย่างไรใครได้สิทธิ์บ้างหมดเขตเมื่อไหร่ รายละเอียดอยู่ในคลิปนี้แล้ว ก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องด้วยการกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันค่ะ เอาละค่ะ ไม่รอช้าเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ล่าสุดสำนักงานประกันสังคมก็ได้อนุมัติสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเพื่อช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้วนะคะ โดยผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หก เดือนหรือ สิบห้า เดือนย้อนหลังก่อนวันที่ว่างงาน ซึ่งรายละเอียดก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละกรณี ประกันสังคมก็ได้เปิดขั้นตอนรับลงทะเบียนรับเงินชดเชยกรณีว่างงาน รับสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างหรือว่าร้อยละเจ็ดสิบนั่นเองนะคะ หากตกงานว่างงานในกรณีที่ถูกเลิกจ้างจะได้รับเงินทดแทนระหว่างการว่างงาน ปีละไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างเฉลี่ยกรณีที่สองนะคะก็จะเป็นกรณีลาออกเองหรือว่าหมดสัญญาจ้างงานนะคะ กรณีนี้จะได้รับเงินทดแทนระหว่างการว่างงานปีละไม่เกิน เก้าสิบ วันในอัตราร้อยละ สามสิบ ของค่าจ้างเฉลี่ยนะคะ และกรณีที่จะได้รับเงินชดเชยสูงสุดนะคะ ก็คือกรณีถูกเลิกจ้างนะคะ รับเงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง ครั้งละไม่เกิน สองร้อย วันต่อปีปฏิทินนะคะ อัตราเงินชดเชยนี้นะคะ จะมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าใครว่างงานตกงานในช่วงนี้นะคะ อย่าลืมไปลงทะเบียนว่างงานกันได้เลยนะคะ รายละเอียดการลงทะเบียนว่างงานนะคะ ก็แปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไปลงทะเบียนว่างงานและยื่นเอกสารที่ประกันสังคมเพื่อรับเงินชดเชยได้เลยนะคะ ใครฟังคลิปนี้จบคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังด้วยกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ